วันนี้จะทำตำซั่วกินกันค่ะทุกคน วันนี้เส้นขนมจีนงามมากๆเลยค่ะ เส้นเหนียวนุ่มมากๆเลยแรกตั้งใจจะทำยำขนมจีนค่ะทุกคนให้แฟนไปร้านค้าแต่นางบอกว่าของมีไม่ครบก็เลยไม่ทำดีกว่าทำตำซั่วดีกว่าวันนี้จะทำสามเมนูนะคะ
ที วัน
ทุกคนนั่นก็คือผัดบวบใส่หมูค่ะ แล้วก็เจียวไข่ชะอมค่ะ ทุกคนมีของเผ็ดก็ต้องมีของแก้มเผ็ดด้วยนะคะอย่างแม่ไม่ได้กินตำซั่วมานานแล้วนะคะ
อีก
ทุกคนแม่เป็นคนที่ชอบกินตำซั่วมากๆเลยค่ะ กินตำซั่วทีไรแกจะกินกับข้าวสวยตลอดเลยค่ะทุกคนแป้งกินแทบทุกวันค่ะ
ส่วน
ทุกคนวันไหนอยู่บ้านคนเดียวคิดเมนูไม่ออกก็คือกินตำซั่วไม่งั้นก็ยำแล้วก็ซาวน้ำปลาร้าใส่ขนมจีนค่ะ จะอร่อยมากๆเลย ขนมจีนมันทำได้หลายเมนูเนาะทุกคนว่าแล้วก็อยากกินน้ำยาค่ะ ทุกคนเดี๋ยวตอนเย็นให้แม่ย่าทำน้ำยาปลาดุกให้กินค่ะ เพราะว่ามีปลาดุกตัวหนึ่งที่แฟนขับรถมาจากที่ทำงานและเจอข้างทางค่ะแกเป็นคนทำน้ำยาป่าอร่อยมากๆเลยค่ะ
แม่คน
ทุกคนแป้งอะทำไม่เป็นค่ะทำเป็นแป้งก็จะแบบจืดๆแต่แกอาจจะทำแบบเข้มข้นมากๆเลยค่ะกินทั่วๆไปก็สู้แกทำไม่ได้ค่ะ
ซื้อ
ทุกคนเพราะว่าแต่ก่อนนะแม่เคยทำขนมจีนขายด้วยค่ะ ทุกคนขายหมดทุกวันเลยอยากจะบอกว่าแม่แกเป็นคนที่ทำกับข้าวอร่อยมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ทุกคนอร่อยทุกเมนูและแกก็คือทำเป็นทุกเมนูเลยค่ะไข่เสร็จก็จะมาผัดบวบนะคะ
ตี
ทุกคนเสียดายมากเลยวันนี้แป้งไม่ได้หมักหมูไว้ค่ะ ถ้าหมักหมูแล้วมาผัดใส่บวบมันจะนุ่มมากๆเลยค่ะ ทุกนานแล้วนะคะ
คน
ไม่ได้กินเมนูนี้แต่ก่อนแป้งชอบมากๆเลยค่ะ เมนูผัดบวบใส่หมูอะไรพวกนี้ปกติก็คือแม่ก็ทำแต่ว่าแม่ทำผัดใส่ไข่ค่ะ แต่แป้งชอบผัดใส่หมูค่ะ ทุกคนใส่ไข่ใส่หมูค่ะ แบบหวานๆอะไรพวกนี้กินกับข้าวสวยอีกอย่างเสียดายบวบด้วยค่ะ ทุกคนเสียดายมากๆ เพราะว่ามันหายากมากๆเลยค่ะ แถวนี้นานๆที่เขาจะเอามาขายขนาดแกงหน่อไม้บางทีแป้งต้องใส่แตงโมอ่อนแทนนะคะ
ค่ะ
ทุกคนเพราะว่าบวบมันหายากมากๆเลยค่ะ อันนี้แป้งก็ปลูกแล้วนะคะ ทุกคนแต่ก็คือแบบขึ้นบ้างเหี่ยวบ้างค่ะ ตอนนี้ก็จะมีอยู่สามต้นค่ะ ที่มันแบบรอดค่ะ ไม่เหี่ยวค่ะ เนื่องจากช่วงนี้ก็คือฝนตกทุกวันเสร็จแล้วก็จะมาเจียวไข่ต่อค่ะ
ค่ะ
ทุกคนชะอมกับบวบก็เหลือจากที่ใส่แกงหน่อไม้นั่นแหละค่ะ ทุกคนแล้วเสียดายกลัวมันเสียค่ะ ก็เลยมาทำเมนูทำกินวันนี้ดีกว่าว่าแล้วก็อยากทำน้ำพริกกะปิเป็นเนาะทุกคนเดี๋ยวแป้งต้องไปหัดตามเพจแล้วค่ะ
กว่าค่ะ
ว่าเขาทำยังไงบางคนบอกว่าง่ายมากๆ แต่แป้งยังไม่เคยไปดูเลยค่ะ อยากกินมากๆเลยค่ะวันนี้เจียวไข่ใส่น้ำมันน้อยมากๆเลยค่ะ
คน
ทุกคนกลัวจังกลัวไข่ไม่สุกค่ะ เพราะว่าแป้งอ่ะเคยเจียวไข่ไม่สุกนะคะ ถ้าเจียวใส่ชะอมทีไรแป้งอาจจะติดติดตรงที่แบบกลัวมันไม่สุกค่ะ ทุกคนเพราะเราไม่เคยทำเจียวไข่เสร็จก็จะมาตำซั่วนะคะ
ค่ะ
ทุกคนวันนี้จะทำไม่เผ็ดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้แป้งอ่ะเหมือนกินเผ็ดบ่อยมากๆและแสบท้องค่ะ จะใส่พริกแค่ประมาณ หกเจ็ด เม็ดนะคะ แต่พริกเจ้านี้คือเผ็ดมากๆนะคะ ทุกคน หกเจ็ด เม็ดก็เหมือน สิบยี่สิบ เม็ดนะคะ นี่ขนาดซื้อมาไว้ในครัวแค่ สามสิบ บาทเองนะคะ ทุกคนแต่กินได้เป็นอาทิตย์เลยค่ะ เนื่องจากมันเผ็ดมากๆ สามสี่ เม็ดก็คือกินทีก็คือน้ำหูน้ำตาไหลนะคะทุกคนชอบเส้นขนมจีนมากๆเลยค่ะ
วันนี้
ทุกคนเส้นมันใหญ่แล้วก็เหนียวมากๆด้วยค่ะ ชอบชอบค่ะ ทุกคน เห็นแล้วอยากกินพวกขนมจีนซาวน้ำปลาร้านะแฟนบอกว่าเขาเพิ่งเอามาจากตลาดค่ะเส้นมันก็เลยยังสดอยู่เพราะว่าปกติเวลาแป้งซื้อขนมจีนมาคือเส้นมันจะเละมากๆเลยค่ะทุกคนเวลาตำเส้นมันก็จะแบบว่าเปื่อยๆเละๆมันไม่ค่อยอร่อยค่ะแต่วันนี้คือเส้นมันเสมอยาวเหนียวมากๆวันไหนไม่ชอบใจเส้นขนมจีนก็จะใช้เป็นเส้นไวๆแทนนะคะทุกคนเส้นขาวๆอะค่ะอันนั้นก็คืออร่อยเหมือนกันนะคะใช้แทนกันได้ค่ะเส้นมันจะเหนียวมากวันนี้แป้งตำซั่วใส่ปูนาดองด้วยนะคะทุกคนปูนาดองแป้งชอบมากๆเลยค่ะหอมหอมค่ะขนาดดองไว้เป็นอาทิตย์แล้วค่ะนี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะมาค่ะทุกคนกินข้าวด้วยกันค่ะ
นะคะ เลยค่ะ เลยค่ะ
น้ำ เผ็ดไหมแม่ เผ็ด ตำไม่เผ็ด เสียดายไม่ได้เก็บกับ
นาง
เพราะว่า ยายก็ไปเล็มมาก็มานั่งมัด
แต่ขายถูกเนาะ
ขายเก่ง แถมอันพวงมาเลยอันส้ม
โอ้ยทำมาจากนี้เขาที่แถมไม่เยอะ
ทีนี้เขาจะทำผ้าป่าถวายโลงศพ ญาติเข้ามาวันนี้ ทอดวันอาทิตย์
อืม อืม
จริงเหรอ จริงเหรอ
ถ้าจะให้มันกินอย่างนั้นเนี้ยบอกแค่เค็ม กินตับก่อนก็กินข้าว
เค็มไหมพ่อ ไม่ได้ใส่เกลือเลยนะไม่ได้ใส่น้ำปลาด้วย
ใส่ซอสไง
ใส่แต่ซอสอย่างเดียว เค็มตรงไหน เค็มด้วย เค็ม นี่ใส่ปูนา
ออกไปไหนเลยวะ
อืมถึงหมาเนาะ
วันนี้เส้นขนมจีนเหนียวมาก
เพิ่งเอามา
บ้านอาหลงนะ
อืม
ไม่ได้ ยังไม่ได้ยกอาชีพ
ถ้ากินน้ำส้มไม่เป็นเลย
เชียว
น้ำจิ้ม
ของจีนนั่นแหละ
หลานเขาพูดเก่งนะ ร้องก็เก่งพูดก็เก่ง
อืมภาระ หลานตะพล กอไก่ขอไข่
มันไม่ได้เรื่องนี้
เนี่ย
คนพาสอน
เสียหมดเลย
มีฟันมาตั้งแต่เด็กแล้ว
บ้านผมร้อยต้องมอง
มันก็โดนเข้าหา
อืมมันก็หล่นหล่นอยู่แล้ว รถเข็นมายกสองคันอยู่
รถติดชิบเผงเลย
รถทุเรียน
อืม
รถทุเรียนฟัง
รถพ่วงมาทีนี้
เลิก
คอนเทนเนอร์
มันเลอะเห็นอยู่ใช่ไหม
ยาว
วันนู้นกับทุเรียน เชียว
หัวไปจำอยู่กับต้นตาล
อืม
ถนนลื่นเลย
ก็ทำถนนใหม่เนี่ย
มันจะรับ
บอกมันมันลื่น
อืม
มันไม่ได้ตาย
อันตรายนะ
เรานาลื่นแป๊บเดียวเอาไม่อยู่เลย หายรีบ
ถ้าเราทำถนนใหม่นี่เอาใหญ่เลย ลงไว้ด้วย
มันในนั่นหรือเปล่า มันแบบ
ยางมาต่อย
ลืม
เออ
ยางมาต่อยแดดมันร้อนนี่ฝนมาตกใส่มันก็ลื่น
มันก็ลื่น
ไอ้แบบนี้ยางมาต่อย
ไหนแม่ว่าไม่เผ็ด
มี มีแต่ที่อุบัติเหตุ แต่ แต่ทำทางเซตนี่ รถตกบ่อย
ไม่ตาย
แต่แต่ไม่ตาย อืมนาน้ำมันอ่ะสามคันเลย สามคันสี่คัน คันนี้มาคันนี้คันที่ห้ายังไม่ตายเลย นาน้ำมันฝั่งซ้ายเนี่ย สี่คัน เกาะกลางหนึ่งคัน
อิ่ม
แต่ทำทาง นู่นเลยไปโดนตะแบงก็ละทุก ตายไม่ตายกัน
ดีแล้วไม่ตาย
อ้าวที่คุณนอนมันจะแมงฟาดเขา รุดเดียวเลยมันออกนี่ ตายตายฮาร์ดไม่รู้เรื่องเลย
ตกแรงจริง
แรงมากเมื่อคืนเนาะ
เนี่ยมันมาทางนี้
ยังจะถล่ม
ๆนั่งไม่นอนไม่ได้
มาทางครัว
ต้องขึ้นนั่ง
ตอนมันถล่มลงมา
หลังคาจะหัก ไม่กล้าดูข้างนอกกลัวลม
สักนาทีหนึ่ง
มันตำส้มเหมือนกันแน่
แซ่บนะแม่เนาะ
กูเดินมาถนนเต็มไป
น้องโก
เดินเดินหยุดเก็บเหยียบ
ทำไมเราไม่เก็บมา อีกก็ได้ เก้านาที